สวัสดีทุกท่านค่ะเพิ่งเลิกเรียนนะคะ เป็นวันนี้เป็นวันปฐมนิเทศเนาะของเขต จังหวัดขอนแก่น ทุกอำเภอ ทุกตำบลเนาะ ตำบลจะมาร่วมตัวอยู่นี่เลยของกศน
อำเภอเมืองทุกตำบล
ฮะ
อำเภอเมืองทุกตำบล
อันนั้นเป็นอำเภอเมืองเหรอ
มันจะอยู่มีอำเภอแยกของเขาแล้วก็มีตำบลจะอยู่อำเภอนั้น
อ๋อแต่อำเภอเมืองทุกตำบล
ใช่
ของเราขึ้นกับ
ท่าพระ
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 บ่ได้ปัญหางานจากชีวิตจริงอย่าง การศึกษาสำคัญนะมึงเจ้าคอยเชื่อเรื่องการศึกษานะ ด้วยว่าเราจบเราไปใช้งานไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไปเรียนมันต้องได้อีหยังมากเข้ามาในชีวิตแหละมันต้องได้สิอยู่กับน้องนัทนะคะ ลูกชายจ้ะลูกชายกับไปเรียนแม่กับไปเรียน น้องนัทคือใคร เดี๋ยวบางคนเพิ่งเข้ามาไม่เข้าใจเนาะ น้องนัทก็คือเพื่อนสนิทของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับซ้ำลูกชายเนาะ ก็มาทำงานเดี๋ยวหลาย ๆ คนจะยังงงน้องนัทนัตตี้คือใครนัตตี้ก็เป็นเพื่อนของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำงานกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นคนขับรถไปไหนไปกันกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ มีผู้ใหญ่บ้านที่ไหนก็มีน้องนัทค่ะ เป็นบอดี้การ์ดผู้ใหญ่บ้าน
ที่นี่ก็เป็น
อากาศร้อนไม่ใช่ห้องแอร์นะห้องพัดลมพัดลมไม่มีเลย ความรู้สึกแบบคนมันหลายมาด้วยว่าอากาศของประเทศไทยด้วย และบุคลากรหรือนักศึกษานี่คือเยอะมาก หลายเลยมันเนี่ย ขนาดมากๆบนทางจังหวัดนี่เยอะมาก
แค่อำเภอเดียวแล้วนี่
อำเภอเดียวเป็นล่มเจ้าคอยก็เกือบสิ้นเสียบนะคอยห้อนหลายก็ง่วงหนาวละโอ้ยอยู่ขอนแก่นจ้า
มาสมัคร
ก็มีการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรา คอยเซฟพยายามทำกิจกรรม โรงเรียนทุกครั้งจะไม่ขาด
มาสมัครเรียนวันแรก
ไม่ขาดบางอย่าง
นักศึกษาใหม่
ก็นักศึกษากันหลายมั้งเจ้าเยอะมาก
โอ้ยเนาะ
ผู้โรงเรียนเขาเพิ่นแจกกันนะน้ำเปล่า แล้วก็นมเปรี้ยว แล้วก็ ซาลาเปา ไปกินหมดเลยตะนาม เดือนนี้พ่อคาร่ำได้เห็นมาเมื่อวานนี่แม่กินทุกแนว ตำทุกแนวก็กินทุกแนวเลยเมื่อคืนพ่อหมอวินอยู่ พี่วินน่ะ พี่กรวินน่ะ คนที่ทำหน้าทำสวยค่อย เพื่อนก็เป็นเจ้าของวงเนาะ คนหลายเลยเมื่อคืนเนี่ย
อืม
แต่อลังการนะจอ LED ก็อลังการตั้งแต่เข้าเลยอะทำไมเราไม่ทำแบบนั้นนะ
ถาม
ก็โอเคอยู่นะทางเข้าเห็นไหมโอ้โหเขาตกใจมันขึ้นบอดี้การ์ดสิฟังบอดี้การ์ดที่ตำรวจที่ทหารบลูเคลื่อนไปยังน่ะ ทหารบ่
อยู่ใน
ทางเข้าไหม หน่วยรบพิเศษ เขาว่าแม่หน่วยรบพิเศษแม่มันขึ้นดิแม่
กาด
กาดนี่อย่างคือสิมาใส่อันปิดหน้าปิดตาถือปืนถือหยังแท้ฉันก็ย่านอยู่ดิตอนแรกไม่ค่อยเข้าไปรถบ้านเราหรือเปล่า
เพื่อความปลอดภัยไม่ใช่
ไม่ใช่ รถบ้านเรา
เพื่อความปลอดภัยของ
หมอตอนแรกเขาเข้าไปซื้อตั๋วเข้าไปนะคะทั้งๆในชีวิตนี้ไม่เคยจ่ายตั๋วการเข้าดู หมอลำครั้งแรกที่เขาจ่ายค่าตั๋วเข้าไปดูอีสาน เนี่ยก็
นครศิลป์
อีสานนครศิลป์ ของไงคณะบอลโนดกับพี่วินนะ เขาจะฟังครั้งไหนในชีวิตเขาจกเงินข่อย จกเงินที่ลูกให้มานี่แหละจกเงินซื้อตั๋วเข้าไปเบิงครั้งแรกในชีวิต รอบแรกเขาไปมั้ย หารถไปกับพี่อ้อยเมื่อคืนเนี่ยไปแบบฉุกเฉินไปด้วยไม่ได้วางโครงการว่าจะไปบอกก็เลยอยู่ดีประมาณ3 จะ 4 ทุ่มแล้วแม่ไปถึงนั่นนะโทรหานัดเอาส่ง location ไปหน่อยแม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนสันอันนี้ก็ส่งไปแจ๊ก นัดก็ส่งไปส่วนโกกีเด้ อะก็เกะ ส่ง location ให้แม่หน่อยมันไม่มีหรอกแม่ location น่ะมันเป็นชนบทบาซานบาซีบาแม่ ก็เลยโทรหานัดนี่แหละนัดเลยให้ location น้องอาจจะหงุดหงิดน้องอาจจะเหนื่อยไม่มีหรอก location อ่ะมันเป็นชนบททางเข้าป่าบ้านนอกนู่นนี่นั่นกับบริมีปัญหาก็โทรหานัดให้ location เลย แล้วเมื่อก่อนก็ไปรอบแรกก็เข้าไปทางประตูก็คือจ่ายบัตรซื้อตั๋วเข้าไปปุ๊บ เขาก็อันดับแรกเราไปซื้อนี่ก่อน เครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งแล้วเอาชื่อเราใส่ฝาฉันซื้อ5 ขวด เขียนซื้อ เบอร์โทรแล้วก็เขาก็บีบใส่ฝาสำรองเครื่องดื่ม ยี่ห้อหนึ่งนะคะอยู่ข้างหน้า นาสิเขาไปเบิ้งน่ะนาตรงเขาขายตั๋ว เข้าไปซื้อตั๋วแล้วไปพี่อ้อยตอนแรกบริการเขาก็นึกว่าสอหออย่าง เฮ้ยดูเหมือนแบบ ฉันเชื่อก็ว่าหน่วยรบพิเศษนะดูการแต่งตัวแล้วนะเหมือนหน่วยรบพิเศษมันก็ดีมันสร้างความอบอุ่นความสบายใจ
จะได้ปลอดภัยคือ
เรารู้สึกว่าปลอดภัยไม่มีภัยมาตีหน้าฮานโอเคโอเคแต่คอยในย่าน มันว่าพื้นอันนี้ว่าความจริงค่ะก็ดีดีสร้างความมั่นใจให้เฮาเด้มันก็ใส่หน้ากากสุดหน่วยรบพิเศษหมวก แบบมิดชิดไม่ได้เห็นแต่ด้วยตาใจจือไม่ได้ว่าเป็นภัยรอบแรกโอเคไปแล้วไม่ได้มีอะไรก็สแตมป์ เขาเรียกว่าอะไร
สแตมป์มือ
สแตมมือเขาให้ตัวไปสแตมมือก็เป็นไล่แจ็คไล่อย่างไล่ให้รู้ว่าเป็นดำดำอันคือ
เหรอ
ตรวจแล้วนะ ก็เลยไปหลังไว้ที่ไม่มุดหลังไว้ที่ไปมุดไปแล้วมุดไปค้างไว้ที่ไปหาอันศิลปินโตเกียวมิวสิกคือล่าสุดคือสุดท้ายคือเขากำลังขึ้นรถกันค่ะไม่ค่อยไปไม่ทันค่ะ
เขาจะกลับแล้วแม่เพิ่งมา
อ๋อเขาขึ้นรถบ่อยไปฮอดบ่อยไปหลังเอ้า ร้องหรือยังเสร็จแล้วสันมีบันกูจะไปเบิ่งค่ายเจ้าของซ้ำก็เลยบอกกับพี่อ้อยโทรหาแม่แนนแม่แนนก็คือแม่น้องฟิล์มก็โทรหาเนาะอันนี้ก็สายมวลด้วยกัน เขาไปเขาข้างหลังได้มานี่ตอนเขาข้างหลังไปย่างอ้อมีรอบที่สองหน่วยรบพิเศษมาสั่น ตอนแรกเขาไปคนว่าตรวจกระเป๋า กระเป๋าไม่นี่ล่ะบานี่ได้สิโซ่ รอบสองจ้าเอาหน่อยว่าจะสตาร์บัค
ไง
อ๋อ เขากับผ้าเป็นสิมบ่ข่อยนี่มีไล่แขนอยู่แล้วสแตมแขนอยู่แล้วว่าได้ตรวจไปแล้วเพราะเขาซื้อตั๋วเขาไม่ได้เขาฟรี มานี่หน่วยรบพิเศษ ไม่พูดอะไร ขอดูกระเป๋าจ้า ขอดูกระเป๋าค่ะคอยไข่เบิ้งเพราะบริสุทธิ์ใจถูกไหมเราไม่ได้มีอะไรหรอกในกระเป๋าเราไม่มีอาวุธแต่บังเอิญมีเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งเป็นแบรนด์ มีแอลนิดนึงเขาเพิ่นแล้วบอกว่าแม่ถือขวดเข้าไปนะ ให้เอาขวดเทใส่แก้วมือเขาถือแก้วคือแก้วเครื่องดื่มให้เทหมดแล้วเพิ่นสิยึดขวดไว้โอเคแล้วรอบแรกคือว่าตรวจวะรอบสองคือตรวจวะรอบแรกก็เต็มขวดเลยออกมารอบนี่คือเหลืออยู่เครื่องขวดตรวจหน่วยข่อยว่าหน่วยอันจะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจนี่แหละก็ดีอยู่จะเป็นงานอยู่สี่มุเจ้าข่อยว่าดีได้ถ้าเป็นหมอลำเนี่ยต้องมีหน่วยรบพิเศษนะก็เบิ่งจากการแต่งตัวแล้วสร้างความมั่นใจให้กับคนที่เข้าไปดูหมอลำว่าจะไม่เกิดการตีกันตีหัวกันหยุมกันข่อยว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ข่อยก็ยังสบายใจเข้าไปโอ้สร้างความมั่นใจไม่มีใครแบบตีกันนะหานะ เขาก็เกรงขามเด้เป็นเรื่องที่ดีต้องเอาหน่วยรบพิเศษบ้างสิแหละนาหารมึงสิตีกันมึงอาติตีรถเพราะหยังเพิ่นปิดหน้าปิดตา เข้มงวดกล้ามใหญ่ๆก็บ่หูดอกอย่างอื่นใหญ่บ่หูแต่มาดนี่ได้รู้สึกปลอดภัย แต่งงว่ารอบแรกไม่ตรวจรอบสองตรวจกระเป๋าค่อยนี่แม่ งง คือผมก็คือพ่อไปได้บุสร้างความมั่นใจเบ้าแล้วเมื่อคืนนี่ก็ม่วนนี่แบบ มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ ค่อยคิดว่าเป็นทหารนี่แหละเป็นตำรวจค่อยว่ามันปลอดภัยดีไหม อันซุ่มมักตีกันนี่ต้องเจอแบบนี้กล้ามใหญ่ๆมันมัดไม่ไปตีกันมาขึ้นไม่เจ้า มันตีกันนะเขาสิยุมหัว อันค่อยสร้างเนี่ยอันคันว่านะฮะมันเป็นคือยุมหัวกันคนไม่เข้าใจ I don't know I ไม่เข้าใจทำไมต้อง มันขึ้นเดี๋ยวไม่ไพ่ยุมหัวกันเลยไม่เจ้า อย่าหน่วยรบพิเศษใช่หนาหรือเปล่า ใช่แม่ต้องใช้หน่วยนี่แม่เนี่ย lovely lovely sunshine นี่คอยจะบอกต้องใส่แบบนี้ไม่ไพ่ตีกันจะนั่งเรียบร้อยโอ้ คอยมากหมอลำขนาดใดก็ต้องเฮ็ดแบบนี้คือคอยว่าหน่วยรบพิเศษเพราะหยังไม่มีการเห็นหน้าเลยแล้วก้านใหญ่ๆดูแล้วรู้สึกเกรงขามันว่าคนจะตีกันเนี่ยมันเบิ่งเด้โอ้ยมีสหบมีตำรวจบสิอันนี้คอยเห็นตาท่านเขาแล้วมันประกาศตีกัน คอยว่าหน่วยรบพิเศษนั่นแหละดีดีมากเลยกล้ามมาเสินบักไงมันปิดหน้าปิดตาเออไม่รู้ว่าใคร ให้สุดดิ คอยพูดดอกอาชีพเพิ่นเป็นยังคอยว่าหน่วยรบพิเศษ อันซุ่มมักยุมหัวกันต้องเจอแบบนี้ไม่ฟาดหัวมันโลด แต่เมื่อคืนไม่มีอะไรตีกันนะไม่มีใครตีกันนะเขาไปเรียนวันนี้เป็นแบบประถมนิเทศนะคะวันนี้เป็นวันไหว้ครูด้วยไหว้ครูเขาเป็นนักศึกษาใหม่ก็ทำตามประเพณีของการศึกษาประเทศไทยนะคะ นักเรียนใหม่จ้า แต่รุ่นลูกรุ่นหลานมาสู่ รุ่นลูกใครล่ะ นัดกันไปเรียนน้ำกันนัดกับรุ่นลูก เรียนที่ท่าพระจ้าแต่เราไปจุดเดียวกันคืออำเภอเมืองนี่สิไปมองเดียวกันมือนี่หลายร้อยคนมีคนเป็นลมด้วยมันจะด้วยว่าอากาศมันร้อนนะอากาศไม่เอื้ออำนวยอากาศมันร้อนอบอ้าว หอประชุมก็มีแค่พัดลมที่ไม่ทั่วถึงเลย น้องที่เป็นลมน่ะเดี๋ยวนี้จะเสียงควาบหรือลงคนเป็นลมไหม คอยเท่าก็คู่
ครูก็เลยได้ไหวนักเรียน
ครูก้อยเป็นน้องแม่ตั้งหลายเลยนะ
ครูก็เลยว่านักเรียนไง นักเรียนสวัสดีค่ะ
นักเรียนมาดิ เท่ากูครู ก็น่าจะจบ1 ปีแล้วก็จะไปต่อที่ไหนดูก่อนว่า ลูกจะส่งเราเรียนไหม
แต่ป.ตรีด้วยกันดีไหม
อืม ก็เป็นที่เดียวกันไหม
แล้วจะไปต่อ จะไปต่อป.ตรี
โอ้ยหมอปลายก่อนเนี่ย
ไม่เป็นหมอ
หมออย่าง
หมออะไรสังมั่ว